จุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ คือความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการหนึ่ง
ทำให้พวกเรากลับมาประเมินและทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาพวกเราทำอะไรกันมาบ้าง
ตั้งแต่วันแรกที่เป็นเทรนนีจนมาถึงปัจจุบัน
ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเล่าถึงเรื่องราวของพวกเราทั้ง หก คนนะคะ
การที่พวกเราได้เติบโตได้เรียนรู้ และได้เดินตามความฝันของพวกเราตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราเริ่มตั้งแต่งานไอดอล
อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ lady สุดน่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่คอย support พวกเราตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้
รวมถึงทุกคนที่เข้ามาอยู่ข้างเราในวันนี้
แล้วก็มีหน้าที่เป็นลายมือของพวกเราเองด้วย
เราอยากจะบอกเล่าความรู้สึกของเราให้กับทุกๆคนได้รับรู้จริงๆ
ระยะเวลาตลอด สอง ปี เหมือนจะนาน
แต่ฝ้ารู้สึกว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มันก็ยังไม่ใช่ที่สุด
เรายังจะพัฒนาตัวเองต่อออกเดินทางบนเส้นทางนี้ต่อไปอย่างตั้งใจ
และหวังว่าทุกๆคนนะคะจะค่อยๆก้าวไปด้วยกัน และก็เติบโตไปพร้อมกับพวกเราค่ะ